แพทตี้-แดนเคลียร์ด่วนประเด็นเรือนหอหลังว่าที่เจ้าบ่าวเจอถล่มยับ ขึ้นแท่นว่าที่บ่าวสาวใกล้วันแต่งงานเข้ามาเต็มทีสำหรับนักร้องผู้จัดชื่อดัง แดนวรเวช ดานุวงศ์ และนางเอกสาวสวยแพตตี้อังสุมาลินศิรภัทรศักดิ์เมธา โดยเราจะเห็นว่าทั้งคู่นั้นได้เปิดโครงสร้างเรือนหอ พาทัวร์เรือนหอกำลังสร้างกันไปแล้ว แค่เห็นโครงสร้างและที่ดินก็ว้าว ทั้งกว้างใหญ่และจัดมุมห้องได้เป๊ะมากๆ แต่ล่าสุดก็เกิดดราม่าเล็กๆ ชาวเน็ตเกิดการโต้เถียงกันหนักมาก จนกระทั่งล่าสุดทั้งคู่ออกมาเคลียร์ประเด็นเรื่องบ้านแล้ว ประเด็นแรกคือสายไหมบางนาพี่แดนเคยพาแพทไปแถวนั้นไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง ที่ช้อปปิ้งก็พบว่ามีทุกอย่าง เลยตัดสินใจพี่แดนและแพทมีพื้นที่อยู่แล้วที่บางนา ที่นั่นก็มีพื้นที่ใหญ่ เราก็คุยกันแล้วว่าอยากมีพื้นที่ใหญ่หน่อย เนื่องจากแพทเกิดมาจากบ้านที่ไม่ค่อยมีพื้นที่ให้วิ่งเล่น พอมีเองก็อยากมีใหญ่หน่อย ประเด็นที่สองสระว่ายน้ำแพทเป็นคนเริ่มอยากมีสระว่ายน้ำ พี่แดนก็ไม่ติดอะไร คุยกับสถาปนิกเขาก็เอาแบบมาให้ดูว่ามีแบบไหน และเราเอาแบบนั้นไปให้คนทำสระว่ายน้ำดู คุยกับเขาว่าต้องมีขั้นตอนอะไรมาก หลังจากไปคุยเสร็จก็ตัดสินใจว่าไม่เอาแล้วดีกว่า เพราะทุกวันต้องเปิดปั๊มน้ำ8 ชั่วโมง ต่อวัน อยากมีสระว่ายน้ำที่ใสจริงๆ เราต้องดูดสระบ่อยมากช้อนตัดใบไม้อะไรบ่อยมากตรงนั้นอยู่ใต้ต้นไม้ พอสระไม่สะอาดก็จะทำให้ไม่อยากลงไปว่าย ก็เลยเก็บเงินส่วนนี้หลายล้านไปเล่นที่อื่นดีกว่า ไม่เอาส่วนนี้มาเป็นภาระในอนาคตที่ต้องคอยดูแล แพทเป็นคนตัดสินใจเองว่าไม่อยากได้ ประเด็นที่3ต้นไม้เยอะเกินไปเราจะมีห้องทำงานของเราทั้งคู่ และจะมีขอนต้นไม้ด้วยซึ่งจะถูกปิดไปด้วยปัจจัยหลายๆอย่าง เราปรึกษาหลายเจ้ามากที่มีความรู้เรื่องต้นไม้ ตรงนี้มันอยู่ได้จริงไหมรอดไม่รอดไม่มีใครรับปากได้ 100% เลยว่าจะรอดเราเลยไม่อยากเสี่ยงนะ วันนั้นยังไม่ confirm 100% ว่าต้องเป็นแบบนั้นตอนนี้ภายในบ้านมีต้นไม้เพียง1ต้นเท่านั้น เราถามย้ำแล้วว่าอยู่ได้ไหมใบไม้ร่วงน้อยที่สุดรากไม้ยาวหนาหนาส่วนนอกบ้านจะมี 2-3 ต้นแค่นั้นเอง